เสียงตีเหล็กที่ดังแว่วออกมาจากบ้านของช่างทำบาตรในชุมชนบ้านบาตร เขตกรุงเทพมหานคร เกิดขึ้นมานานกว่าร้อยปี ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา จนมาถึงครั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สถาปนากรุงเทพมหานครขึ้นเป็นราชธานี และขุดคลองรอบกรุงขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบหก ชาวบ้านบาตรจึงมาตั้งบ้านเรือนในละแวกนอกคลองจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันมีการผลิตบาตรลดน้อยลงมาก และจำกัดอยู่เพียงจำหน่ายเป็นของที่ระลึก หรือรับสั่งทำจากพระสงฆ์โดยตรงเท่านั้น ปัจจัยหลักที่ทำให้หัตถกรรมบาตรลดน้อยถอยลงเป็นลำดับ เนื่องจากมีบาตรปั๊มเข้ามาแทนที่เมื่อราว สามสิบ ปีที่ผ่านมา และมีส่วนแบ่งการตลาดเป็นส่วนใหญ่ บาตรปั๊มซึ่งมีกำลังการผลิตสูง ราคาขายส่งถูก จึงเป็นที่ต้องการของพ่อค้าคนกลางมากกว่า ในตอนนี้เรามารับฟังวิธีการทำบาตรโดยคร่าวๆ จากบุคคลที่อยู่ชุมชนบ้านบาตรกันเลยค่ะ
ครับคุณลุงครับอยากจะสัมภาษณ์ขั้นตอนที่คุณลุงทำเนี่ยครับเขาเรียกว่าขั้นตอนอะไรครับ
ขั้นตอนแรกของบาทนี่เราขึ้นทรงบาทให้เขาเลย ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ทำไม่ได้เลย เห็นไหมจะเป็นขอบวงกลมอยู่ข้างบน
ครับ
เนี่ยเราจะเป็นทรงให้เขา เขาจะสั่งมาว่าจะเอาหัวเสือจะเอาลูกจันทร์นี่อยู่ที่เราทำ
อ๋อแต่มันจะมีลายแตกต่างกันนะครับ
ใช่มี มีเป็นบาททรงหัวเสือก็จะตรงหน่อยนะแต่ถ้าเป็นลูกจันทร์ก็จะโค้ง
ผมอยากจะทราบว่าขั้นตอนการทำบาตรของบ้านบาตรเนี่ยครับมีขั้นตอนครับแล้ววิธีทำเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีมีประมาณแปดแปดเก้าขั้นตอนนะ มีตีขอบขั้นตอนหนึ่ง ต่อบาทขั้นตอนสอง ลายขั้นตอนสามทุบตะเข็บขั้นตอนสี่ ตีบาทขั้นตอนที่ห้าตะไบบาทขั้นตอนที่หกลมดำขั้นตอนที่เจ็ด แล้วก็ เชื่อมขั้นตอนที่แปด
แล้วอยากทราบว่าบาตรที่นี่นะครับบาตรที่ทำมือเนี่ยกับบาตรที่ผลิตจากโรงงานนะครับแตกต่างกันยังไงครับ
มันแตกต่างกันเยอะเลยของเราอยู่ได้หกเจ็ดสิบปีของเขาอยู่ได้แค่ปีสองปีพังแล้ว
คุณลุงประชุม เอโกบล ประกอบอาชีพทำบาตรมาหลายสิบปี ได้เล่าให้ฟังถึงเอกลักษณ์บาตรของชุมชนบ้านบาตรที่มีความคงทนแข็งแรง มีเสียงก้องกังวานเหมือนเสียงระฆัง สามารถใช้งานได้เป็นร้อยๆปี
บ้านบาตรเนี่ยค่ะ แตกต่างจากบาตรที่อื่นยังไง
ไอ้นี่มันบาตรอันเมกนะบาตรที่มือของเขาทำด้วยมือหมดคือจุดเด่นเลยเป็นวัฒนธรรมคู่กับศาสนามา และบาตรปั๊มนี่มันสู้ไม่ได้เสียงมันจะต่างกันไม่มีบาตรสองชนิดเสียงจะกังวานเหมือนระฆังในวัด คือเหมือนกับ อันนี้คือบาตร ตาเพชร ตาจระเข้คือโรงงานปั๊มขึ้นมาอันนี้บาตร Made in Thailand เหมือนเสื้อผ้าลูกข้างในละล้างมีเลือดเสียงต่างกันเยอะสาระของเขา
ด้วยคุณสมบัติของบาตรที่ทำด้วยมือของชาวบ้านบาตร เมื่อเทียบกับราคาแล้วถือว่าคุ้มค่าเป็นอย่างมาก เมื่อเปรียบเทียบกับบาตรปั๊มที่ทำจากเครื่องจักรกล นอกจากนั้น บาตรยังต้องกับพระวินัย และยังมีความคงทน มีความหลากหลายในรูปทรงที่สืบทอดภูมิปัญญามาแต่โบราณ การทำบาตรพระเปรียบเสมือนลมหายใจของพระพุทธศาสนา ถ้าสิ้นแรงศรัทธาไร้คนสืบทอด อาชีพที่เปรียบดั่งลมหายใจของพระพุทธศาสนาไทยก็จะเลือนหายไป เหลือไว้แค่เพียงอดีตให้จดจำ เราในฐานะชาวพุทธควรนึกถึงคุณค่าของหัตถกรรม ฝีมือการทำบาตรที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธา ผสานกับฝีมือแรงงานและจิตใจที่เป็นหนึ่งเดียว ที่ไม่สามารถกำหนดด้วยค่าเงินตรา แต่ควรเป็นค่าจิตใจที่คนไทยควรระลึกถึง